ภูเขา
เสื้อผ้าหน้าแพร
อืม จั่งใดเจ้าบ่หนาวบ่ลูก
บ่
บ่หนาวบ่มีเสื้อแขนยาวบ่คือนุ่งเสื้อแขนสั้นมา
มาแต่ดึก
อืม
มาแต่ดึกๆหนาว
ฮะ
บ่มี
บ่มี จะมีน้องน้อยนำบ่
อืม อ
โอื
ม้
น้องน้องมีสามคน
อ๋อโตมีสามคนผู้น้องเจ้าน่ะ
บ่เอ้ยออย
แม่น
ปา
ป๊า
ฮักก็ได้บางวิทย์เดือนไพ่นี่ผู้หนึ่งมียิ่งเนาะ
ดโต
แม่หาว่าสิเอาลูกโลหนึ่ง
สิเอาลูกโลน
ป๊า
<laughs> เว้าตอนไหนลูกบอกเจ้าบ่
น้องแม่บอกให้อุ้มน้อง
โอ้
อุ้มน้องหลายมื้อเลยแล้วก็อุ้ม
อืม
อ้ายก็อุ้มก้อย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 น้องนำ
เออ อ
ไว้น้องน้ำก็สิลิ
ื ม
จักก้อยน้องเนาะเจ้าว่าได้
ไว้น้อง โดย
อืม
กอมน้องก็เป็นบ่
เฮ็ดเฮ็ดได้ได้กบน้องน่ะลูกเว้ามึงดู
ชี้ไปนี่เออ มันก็เลยหลับ
โอ้เฮ็ดซี่ๆซื่อบ่เฮ็ด
มันเลยเลย
แม่
เออ
เออใหญ่กว่าคนจ้ะ
แม่ นี่น่ะสุ
พอดีแล้วกับคนน่ะ
เอานี่
โอ้พอดีอยู่เนาะ
บ่แรงมันจะจะไปขวบอันนั้นเนาะ
เจ้าน่ะ
อ๋อ
เป็นเด้น่ะโอ้ยมัดท้ายเอา
มันคือเลย
มันขี้เดิง
เออมันเลิงโอเค
มันเด้อแสนปลายพุ่นแหล้วล่ะเอ้ยอันนี้สุดละแสนห้า
อืม แพงก็ได้ใส่เล็กน้อยอืมค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่เพื่อนน้องใบเตยคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะปาลุงกันเบิดสุขุสุขคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามื้อนี้มาต่อกันอีกคลิปหนึงพี่น้องเอ้ยพอดีว่าทางสาวนวลตามหาน้องคนหนึงเนาะอ่าก่อนหน้านี้เพิ่นเคยมาบ้านน้องเป๊ปซี่พี่น้องเนาะได้ถ่ายทามกะเบิ่งแล้วก็ดูโตนพี่น้องเนาะก็เลยอ่าเข้ามาหาเพิ่นอีกรอบสองพี่น้องเนาะโดยแต่ว่าทางสาวมุกดามาครั้งแรกก็พาพี่พังน้องเข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อโดย
โอ้ซินดี้ได้สาจักปีลูก
อยู่อยู่
เนาะ
อ้าว
พี่ยับมาพี่ลูกียับออกมาพี่นิดนึงเออ
ป
เห็นไหมสบายดีป้าลุงแน่ลูกสบายด
สบายไม่ดีแม่
สีบายดี
เออ โอ้สบายดี
เสียงปากขวงขวงเสียงปากใหญ่เลยเพิ่น
เออ เออ ซื้อหยังลูกแนะนำตัวซื้อหยัง
เอาบอกเพิ่นแหน่ลูก
เจ้าซื้อหยังบอกคนนะแม่
น้องหยัง
ซูซินี่
เออบักหล่าได้ลูก
ซุย
ซุยโอ้
โหหน้าละตั้งแต่
มันแบบหนาว
อ้ายไผไผผู้ใดเป็นอ้ายเจ้าเป็นน้องเออ
โดยว่าซั่นเนาะ
โดย
เขา
ได้เรียนอยู่บ่เจ้า
พอลูกพอแล้วพอแล้ว
บ่ได้เรียน
ยัง บัก
จักปีเจ้า
จื้อได้บ่เจ้าของจักปี
หก
หก
หกปี
โอ
อืมอ้ายเจ้าได้ซะ
้
เจ็ด
เจ็ดอืมได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูกหล่ะอ้า
ภูเขา
เสื้อผ้าหน้าแพร
อืม จั่งใดเจ้าบ่หนาวบ่ลูก
อืม
บ่
บ่หนาวบ่มีเสื้อแขนยาวบ่คือนุ่งเสื้อแขนสั้นมา
มาแต่ดึก
อืม
มาแต่ดึกๆหนาว
ฮะ
บ่มี
บ่มี
แกบักอ้ายกะ
เฮ็ดหยังแต่ละมื้ออยู่เรือนน่ะ
บอกคนนะแม่
เล่น
เล่น
<laughs> ภาษาไทยหรือภาษาลาวนี่
อืม
ฮะ
เอาน้องว่าบอกคนนะแม่
จะมีน้องน้อยนำบ่
อืม อื
โอ
ม้ มีน้องอีก
เจ้าผู้เป็นผู้ที่สอง
น้องน้องมีสามคน
อ๋อโต มีสามคนผู้น้องเจ้าน่ะ
บ่เอ้ยออย
แม่น
ป๊า
ว้า
ฮักก็ได้บางวิทย์เดินไพ่นี่ผู้หนึ่งมันยิ่ง
ดโต
อันผู้นี้หาลูกกกบ่นี่หาผู้ชาย
อันนี้ลูกกกมันยลี
อันนี้หาที่สอง
แม่น
บัดนี้มีน้องอีกสามคน
มีอีกนิดนี่มีสาม
รวมแล้วห้าคนแม่นบ่ลูก
ว้า
ป๊า
คือสิกับ
ดโต
กระปำกระปีแท้นี่
แม่หญิงหรือผู้ชายน้องเจ้าหะ
แม่ยิง
แม่หญิงจักคนลูก
แม่ยิงกะสามคน
เบิดสามเลยแม่หญิงน่ะ
อ๋อ
โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังช่วยแม่ได้แหน่
ก้อยน้อง
เบิ่งน้อง
อ๋อ เฮาเบิ่งเนาะ
ก้อยน้องนำ
ก้อยน้อง
ก้อยน้อมนำอืม นึ่งข้าวเป็นอยู่บ่ บ่
แม่
ยัง
เป็น
หนึ่ง
แม่หนึ่ง
ฮะ
แม่หนึ่ง
แม่นึ่งให้กิน
อื ม
อืม
เอ้ยเป๊ปซี่เบิ่งเลยค่ะ
อุ้มน้องสา
อุ้มน้องท่า
อืม
โอ้เจ้ายังอุ้มน้องได้อยู่เดะซะ
อุ้มได้อยู่บ่นี่ฮะ ได้เนาะเออ
อันนี้เป๊ปซี่เบิ่งเห็นบ่
หกปียังบ่ได้เรียนคือบ่เรียนลูก
อืม
บ่บ่มีบ่มีบ่มีปึ้ม
โอ้ย
โอ้ <laughs>
บ่มี บ่มีสอ
โอ้คันมีปุ่มมีซ้อนน่ะอยากเรียนอยู่บ่
นี่เป๊ปซี่หัวมุ้ยตุ่มมุ้ย
เอ
แม่ให้
ชอบ
อ
เรียนอยู่บ่
ฮะ
แม่บ่ให้เรียนอ้าว
อืม
เป็นแนวใดคือว่าแม่บ่ให้เรียน
บาดพ่อเบิกเงินมาก่อน
พ่อเบิกเงินมาก่อนพ่อเฮ็ดหยังลูก
อืม
พ่อเฮ็ดเวียก
เวียกหยังเดะ
อืม
ก่อก่อเรือน
โอ้ก่อก่อเรือน
ก็คือ <laughs>
เป็นช่างบ่ โอ้ช่างเฮ็ดเรือน
อืม
โอ้ไปนำพ่ออันน้องเป๊ปซี่เดียวกันบ่
บ่
โอ้คนละคนละบ่อนเนาะ
คนละบ่
อืมเป็นลูกน้องเขาบ่ลูก
อืม
อืม พอได้เงินหลายอยู่บ่แต่ละมื้ออะ ฮะ
ได้
ได้จักแสนรู้บ่
เป๊ปซี่หัว
สองแสน
เป๊ปซี่หัว
สองแสน
มือสองแสนเนาะ
มื้อละสองแสนบ่
อืม
อืม
เขาก็บอกพ่อเรามาเฮ็ดเวียก
อืม
เฮ็ดเวียกหาเงินให้แม่
ได้เฮ็ดนาอยู่บ่ลูกเจ้าน่ะ บ่ได้เฮ็ด
บาดใหญ่มาพู้นจั่งไปเฮ็ดช่วยแม่เฒ่า
โอ
บัดใหญ่มาจั่งสิ้ช่วยแม่เฒ่า
ตอนนี้หันเฮือนเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาบ่แต่ละปี ซื้อข้าวกินบ่ ข้าวกุ้มกินอยู่บ่ซะ กุ้มอยู่เนาะ เออบ่ได้เคยอดข้าวติลูกบ่เคยเนาะเออ
ไสน่ะผู้อ้ายน่ะเว้าแล้วแม่น่ะ
อายว่าบ่เก่งคือน้อง น่ะละแม่ <laughs> ว่าบ่เก่ง
ลูกหลายคนเนาะ
อืม
โดยบักบี
อย่าดื้อลิโออย่าดื้อลูก
เสื้อผ้าหน้าแพรกันเนาะโอ
อืมเสื้อ้บ่มีใส่บ่ลูกหึ
มี
มี
อืม
เออมีหั้นแหล้วจั่งใส่เนาะ
มีแต่มันเก่ามันหยังหั้นนะ
เสื้อเขาก็ใส่เคสสัตว์
อืม หลาย
เล่น
อืม
คนเนาะมันก็คือเว้าแหละแม่น่ะยังหนุ่มอยู่บ่ลูกจักปีแม่อายุจักปี
อืม
สาวปี
ฮะ
สาวปี
ซาวปีพ่อ
แม่นเนาะ
แล้ว
เด้
แม่เฮาตุ้ยแล้ว
ตุ้ยเด้
อืม
โอ้ตะกี้จ่อยบ่
แม่สาวปีแม่นบ่ยังหนุ่มบ่เอ้ยออยแม่นั่น
โอ้
อืมประมาณสาวปลายนี่แล้ว
ป๊าว่าได้ลูกห้าคนสาวปลาย
โอ้จะว่าแม่นบ่จ๊ะ พ่ออายุจักปีลูก
ไม่
ให้อ้ายเว้าอ้ายอ้ายอ้ายเว้ามึงดูจื่อบ่อายุพ่อจักปี
บ่รู้
บ่รู้
เอออืม
ยังหนุ่มอยู่บ่โอ
พ่อก็ยังหนุ่มแล้วพ่อแต่ว่าแม่
้
อืมป๊าเมียคือได้ลูกหลายแท้ฮึ
อายุซาวปลายปีได้ลูกสี่ห้าคนแม่นบ่นี่
บ่ได้คุมเนาะ
แม่เฮาเว้าสิเอาลูกโลหนึ่ง
สิเอาลูกโลนึง
ป๊า
<laughs> เว้าตอนไหนลูกบอกเจ้าบ่โอ้อ่ามันครบสิบสองคนพู้
เอ้ยเออเอาไว้ไหมลูก
พี่พี่น้อง
ตอนตอนนี้หั้นก็ได้อันน่ะไสก็
ก็สิว่าครึ่งโลเด้อีกคนหนึ่งก็ครึ่งโล
เออ
โดย
แม่นอีกคนหนึ่งก็ครึ่งโล
อืม อืม
ยังอยู่เจ็ดคนหั้นเนาะป๊า
อืม
ดโตแม่เจ้าก็เลี้ยงกุ้มอีหลีเนาะ
เรือเทือถากนะข้อยเบิ่งแล้วก็ได้
แต่ว่าเราก็กินหืดกินยาบ่ได้ปล่อยให้ได้ลูกบ่
อืม
อ่ะผู้ใดน่ะ
บ่ได้กิน นี่แหละบ่ได้กิน
ผู้ใดน่ะ
คิดว่าสิบ่มี
ระวังรถเด้อน่ะน้องเจ้าเจ้าบ่พู้
มาแม่ฮัมอันน่ะใบมอน
อื
ไม่ม่วน
มเจ็ดปียังน้อยๆเนาะ
อืม
หยอดนมหยอดหยังหั้นแหละคือเว้าแหละเออน้องเหยียบเด้คือเพิ่นเว้า
น้องเหยียบแน่แล้ว
อืม
น้องเหยียบ
อืม
น้องหลายคนกินหยังก็บ่ทั่วถึงกัน
ที่บักที่บักเทือ
กินข้าวกับหยังลูกมื้อนี้น่ะ
อืม
กินข้าวกับกับปลา
อืม
ปลาปลาหยังปลาดุกปลาข่อ
ปลาปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุก
เอานมนี่ใบมอน
อืม
อืม
ใบมอนเอ้ยนี่ใบนมลูก
อาพู้
อามาแต่ไสอีกค่ะส่งเขียวเหนียวซับนี่
เอาลูกอ่ะ เด้ลูกไม่เฒ่าเฮือนนี่ตา
เออ
แต่ละมื้อน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ดอกมีแต่ไปดินเนาะเบิดหั้นแม่อั่นบอกให้เอาน้อง
อื
อื
ม
ม
ตากเครื่อง
ตากเครื่องอีก
โอ้ตากเครื่องก็เป็นอีก
โอ้ซักเครื่องก็เป็นบ่
มื้อนี้หั้น
ตากก็เป็น
มื้อนี้หั้นก่อนสิมาลิ้นนั่นได้เฮ็ดเวียกช่วยแม่แล้วบ่มื้อนี้เฮ็ดแล้วแม่นบ่
เฮ็ดหยังแหน่ลูก
แม่เฮ็ด หยิบอุ้มน้องแม่บอกให้อุ้มน้องอุ้มน้องลายมือเลยแล้วก็อุ้ม
อืม
อ้ายก็อุ้มก้อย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 น้องนำ
เออ อ
ไว้น้องน้ำก็สิลิ
ื ม
จักก้อยน้องเนาะเจ้าก็ได้
ไว้น้อง โดยที่เรา
อืม
กล่อมน้องก็เป็นบ่
เฮ็ดเฮ็ดได้ได้กรอบนอกน่ะลูกเว้ามึงดู
เอ๊ะเป็นไงเออมันก็เลยหลับ
โอ้เฮ็ดชี้ๆซื่อบ่เฮ็ดเป่าลมซื่อก็หลับแหละ
มันเลยล่ะ
อืม
อ้าวคือสำบายแท้น้องเจ้านี่เนาะบ่ได้เออบ่
อ
ฮะโอื
ม้
ใส่ลูกมันลงลูกล่ะ
สบายดีเนาะอืม
เด้อ
<laughs> ตบก้นนำอยู่บ่บ่ได้ตบอีก
บ่ได้ตบ มีแต่เฮ็ดซื่อๆบ่
อืม
เออโดยเด้อลูกโดย
โดยว่าได้ลูก โดยดู
แล้ว
โดย
เอ
เป๊ปซี่เบิ่ง
เออเว้าโดยเด้อ
อ
แล้วเป๊ปซี่
มีหยังน่ะเบิ่งหาแขวยิงมึงดูหาฮะเขียวบ้อง
แขแมง
แขวว่อง
แขแมง
แขวก็เหี้ยนอีกเนาะ
แขวแขวว่องมาแต่ไสแขวบ่ได้ว่องก็มาว่องบาด
เอ้ ย
อืม
เออแขวงามอยู่ห่า
อันนี้แฮงงามบัดนี้
แขวแมงน่ะว่าลูก
อืม
แม่นบ่โอ้เราอายแขวแมงเพิ่นเว้าแขวว่องเพิ่นน่ะ
อื ม
อืม
เสื้อตัวใหม่ๆเจ้าบ่มีเด้อบ่ลูกอันนี้เบิ่งป๊าดโถ
เพิ่นมาส่งพี่น้องเนาะบัดน่ะ
อันนี้แฮงมักละนาเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ลูกหลานเจ้าบ่มีบ่เสื้อแขนยาวน่ะ
ไปเขาหมักไปนำกันสองไอ้น้องเขา
อืม
มี
มีบ่
ถูกกันเนาะ
ฮะ
มีเสียงเงาไง
เออ
เอามาลิด
มันใหญ่โพดบ่
อืม
ก็เลยนุ่งบ่ได้บ่
ตัวลอยตัวมีตัวหน่อยก็มี
อืม
เออแต่คือบ่ใส่สะดุบ่หนาวบ่มื้อนี้หนาวซ้ำ
แล้วแป๊บ
อืม
ไผเปียผมงามให้น่ะ
ซี่ใส่อุ่นๆเย็นๆแท้
แม่
แม่
อืม
อืม
แป๊บซี่ใส่อุ่นๆยังหนาวนะลูกเนาะเอ้ยหัวเลย
อืม
จักโมงสิพากันเมือนี่บ่
ฮะบอกใครเรเสือเอิด
เสียง
ดู
เออ
เสียงใหญ่เนาะเสียงใหญ่กว้างๆ
ซิลลี่ ซิลลี่ซิ
อืม
เพิ่นน่ะ
ลลี่
อ่าเสียงส่ำคนน่ะนะ
เอิ้นซุย
อืม
เจ็ดแปดปี
อืมเพิ่นหาก็หกปีบ่
หกปี
เอาหัวเป็นหัวแบบ
อื มเนาะ
บ่ล่ะจักโมงมื้อนี้พากันมาลิ้นไปซี้ได้จักโมงสิพากันเมือบัดนี้
บู
บ่รู้
จนถ้าอยากเมื่อบ่
แปดโมงบุ
แปดโมงตอนแลงพู้
ตอนดูบ่แล้วบ่แล้ว
หึ บัดแล้วพู้
บัดแล้วอืมนั่งเก็บเจียลูกนั่ง
อืม
ผู้นี้
เก็บเจีย
นั่งดีๆลูกล่ะ
ก็เจ็ดผู้นั้นก็หกแล้วพอเข้าโรงเรียนแล้วนี่เนาะ
อืม อืมย้านแม่เราบ่มีเงินส่งเรียนไปจัก
เขาหย่าเอาขับเขาก็บ่ไป
เนาะ
บ่
หย่าเขาเอาขับมิลลี่
ฮะ เจ้าบ่อยากไปไปจักโดะ
อืม
หย่าไปหย่าไปเขาโรงเรียนสองสามมื้อเขาก็บ่ไป
แม่นบ่
มีมีคนตี คนตีอ้าย
อืม
แม่นบ่
บ่ได้ไปหย่า
เจ้าไปดื้อไปจัก
บ่ได้ดื้อบ่
อืม ยับขึ้นมาเทิงพี่ลูกยับขึ้นมาหาน้องพี่ว่ายับขึ้นมาอีหลายับขึ้นมาอีกเออๆนั่งเฮียงกัน
อืมนั่งดีๆลูกนั่งดีๆอืม อืม
อืม
อืม ใช้นั่งตะหมอบมึงดูหะ ผู้ ผู้หญิงหะ
นั่งลีดูซิมิลี่ซิลี่
ใช้มายิงหะ
นั่งแบบป้าเห็นบ่นั่งตะหมอก
นั่งคัดตะหมอบเป็นบ่ลูก
นั่งตะหมอบมึงดูลูกจักบ่ตะหมอบ
นั่งงามๆเป็นบ่นั่งงาม
เฮ็ดจั่งใดงาม
เออๆแป้ขาออก
ๆบ่
ๆ เอ้า
เออ
เออ
นี่
เออ
เออนั่นแหละ
โดยเออ
นั่งดูดุย
สี่ให้หนัง
นั่งไหม
บ่เป็นหยังดอกอ้ายน่ะ
นั่งไหม
อ้าแตกอยู่ในสมองมันในแข้งแล้วหะ
อืม
กิ้งกระแตกอ่ะ
ติ
บ่ โอ้ย
ใช้เบิ่งดู
ห่าวนี่เนาะ เขียดน้อยเข้าไปชนแล้วบาด
<laughs> อื
เอ้ย เส้นดีเอ้ย
ม ผู้อ้ายนะโหดอันนี้เบิ่งดูผู้อ้ายนะบักหละ
ยิงดูล่ะแขวน่ะ อืม
หล่อเด้เนาะลูกหล่าข้อย <laughs>
ดื้อไรลูกอ่านแอมพอง
เออ ช่วยแม่แต่ละมื้อคืออั่นว่าตากเสื้อผ้าหน้าแพรบ่ลูก
อืม
โอ้ ตากเถิงบ่เจ้าอะน่ะ
อ่ะจิ้ง
ตาก
อืม
ตุยจิ้งตุยจิ้ง
เป็น
ตากเป็น
ตุยจิ้งตุยจิ้งตุยจิ้งตุย
อืม
อืม
ตุยอะดังมาดอง
ช่วยได้เนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
เอาไปเป๊ปซี่
ช่วยแม่ได้
รู้จักเวียกเนาะ
เป๊ปซี่เอ้ยว่
เป็น
แค่
อืม
า
ได้ยินนั่นแม่ แม่เป๊ปซี่ว่าแม่มานำเทื่อหนึ่งบ่ มานำเมื่อเฮ็ดหยังน่ะ หึ
นั่นเมีย
หะ เราบ่ได้รู้เด้แม่แม่เรามานำหะ
นำเอานอก
หะ
เรื่องกินข้าวจะมาแต่เช้าคงกินข้าวละ
กินแล้วบ่ลูก
เดี๋ยวเจ้าได้เมื่ออยู่บ่ตอนแม่มานำน่ะ เมื่อแล้วมาใหม่บ่ โอ้ มีหยังในถุงน่ะฮะ
บักปี
ฮะ
เอามาเบิ่งดูหะ
เอามาเบิ่งดูหาของดิ้นบ่น่ะ
ว้าผู้เหียแหละอันหนึ่งค่ะ
ป๊าโต เฮ็ดแนวใดน่ะ ดิ้นแนวใดอะน่ะ
ยิง
โอ
อืมเฮ็ดไปดิ <laughs> ดิ้นเป็นอยู่
้
เรนี่
บ่
อ่ะจิ้งตุยจิ้งตุยจิ้ง
อ่ะเอ
อืม
ภาษาเด็กน้อยเนาะ
นี่
อืม
น่ะเด้อเป๊ปซี่เด้อนี่จะบอกเป๊ปซี่แล้วยังเบิ่งเห็นบ่ดิ
อืม อ
น่ะนี่ก็
วับวับวับเห็นบ่
ืม
หัวแหละ เอามานี่รู้บ่ว่าแม่ แม่มามีเวียกหยังซุมเจ้าจั่งเอิ้นซุมเจ้ามารู้อยู่บ่ ฮะ
ไอ้หู
อ้ายรู้
มาลูก
ฮะ
มาน้อง
เมื่อเอาน้อง
มาดิ
โอ
<laughs> คิดว่าเจ้ามานำเมื่อเอาเนาะ
้
<laughs> เมื่อบ่แหละ
ถ้าบ่เมือ ถ้าบ่เมือเฮ็ดแนวใดบาดนี้
ฮะ
ถ้าบ่เมือเดะ
สาวเมื่อสาวเมื่อแหละบาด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 เมื่อแลแลแม่กะตี
เอ้
น่ะ
บาดเมื่อบาดเมื่อตอนค่ำอ่ะ
า ตีไส
เออ
แม่ตีอยู่บ่เว้าไปทุกทีปแล้วบัด
อืม ตอนน่ะตอนน่ะตอนน่ะเอาเงาน้องผู้แม่
เอ้ย
เอาเอาปะน้อง
มันลงลุม ไอ้หัวเนี่ย
เอา เอาน้อง
อืม
แล้วเอาตัวอีแม่แล้วก็ไปไปเลย
โอ
มันบ่บ้อก
นั่นแหละแต่ไปบ่บอกเพิ่นก็ตีแหละอืม
อืมไปบ่บอกเพิ่นก็ตีแล้วลูกเอ้ย
อืม
ไปก็บอกเพิ่นแหละ
อ้ายเฮาคือกันก็ไปไปกับกับกับหมู่ ไปกับหมู่เล่น
อืมเบิ่งได้เด้อ
เฮาเฮาไปอยู่กับกับน้อง กับแม่นำ
พา พากันไปดิดนะได้ยินบ่แม่เว้านะพากันไปดิดนะเบิ่งเด้อรถรางค่ะ
ไหนผู้เฒ่าเออผู้เฒ่ามาบ่ ผู้เฒ่ามาหลินกันเบ้อผู้เฒ่ามาหลินเป๊ปซี่เรามาเบิ่งเป๊ปซี่
ย้านได อืม
ชุมเจ้าคือมาไกลแท้ลูกใช้เฮือนอยู่ทางใดน่ะ
เงินอยู่ทางทางงานแปลงแปลงโทรศัพท์
นกทาง
อืมหลังใหญ่บ่
โอ้เพิ่นเช่าบ่นั่นน่ะเพิ่นเช่าชุมเจ้าบ่
อืม
โอ
หลังใหญ่บ่เฮือนเจ้าน่ะลูก
้
ฮะ
หลังน้อย
หลังน้อยน้อยส่ำใดส่ำบ่นี่ นี่ น้อยกว่าอีกบ่หรือใหญ่กว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่า
ใหญ่อยู่บอกเพิ่นละว่า
<gasps>
กับกับหลังผู้เฒ่าเฮาอีก
โอ
ใหญ่
้
เออ
หลังผู้
อืม
อันนี้น้องให้ว่าไปเอาน้องก่อนเด้อ
เฒ่า
อืม
สั้นสอง
ไปเอาที่โตก่อนเด้อนอนถ่าเลย
โอ้มีชั้นสองอีกเนาะ
เอาน้องที่โตตื่นแล้ว
เออเฮือนสองชั้นเด้แบบแบบนี้แหละแบบเฮือนน้องใบเตย
อืม ป๊าโป่งนอนลงในนั้นได้บ่น่ะ
นอนกระดูกเด้อ
อ่าทางนั้นนอนแล้วบัดนี้
น้องน้องไห้เลย
เออ
เอาน้องก่อนเด้อแม่เด้อ
โอ้โป่งนอนลงในนั้นเลยเนาะอ
หายืแล้วทางนั้น
ม
เบิ่งน้องเด้อห้ามเด้อโอ้ทางนั้นก็ได้
โดย
อืม
ที่โตที่โต
อืม
เอ้ามีแต่ว่ามื้อนี้แม่มานั่นคือเอาของมาฝากเด้อ ได้ของแล้วก็เมือหาแม่เด้อ
โดย
ฮะ เอาบ่
โดย
ฮะ
เอา
เอา
เจ้าอยากได้หยังเอาถาม บ่บ่ให้แนม ฮะ
เอาขนม
เอาขนม
กับเสือ
อยากได้เสื้อ
แม่เนาะแม่นเห็นแล้วไปจักอันนี้
เห็นเรา
ว้าย
เห็นแล้ว <laughs> แม่นบ่ว่าเสื้อสิเอามาให้ชุมเจ้านะ
<laughs>
ฮะ
เสื้อแม่มุกเด้น่ะ
เออ เอ้า
แต่เจ้าก็อยากได้อยู่แม่นบ่ อยากได้เสื้อแขนสั้นหรือแขนยาว
แขนยาว
โอ้ มันหนาวเนาะ
อืม
อืม
ได้ได้ได้ของแล้วสิเมือให้แม่บ่บัดนี้ เออถ้าแม่ถามแล้วสิตอบว่าแนวใด
ตอบแม่นวลเอาให้
โอ้โฮจักได้จื้อได้
โอ้
นะ
จื้อ
เอา
เขาเว้าวาน
บ่
แม่ได้หาจื้ออยู่บ่นี่
เขาเว้าวานนี่ดี
แม่มุก แม่มุก จื้อไว้เด้อ
<laughs>
เออ
สำนวนเราเคยมาเนาะ
เออบ่ข้อยมามื้อนั้นเพิ่นยังบ่ได้รู้ดอกคำว่า
บ่
ไปเว้า
เออ
แม่น้องเออ
วานนี่ดี
โอ
อืม
เพราะว่า
้
จักมื้อใดแม่นวลสิเอาเสื้อแขนยาวมาให้มึงเจ้าเพราะว่า
มันคือรู้อะน่ะ
เออ
<chuckles>
ว่าน้ำแม่แม่มันก็บ่ลิดนี่นี่ว่า
เอออ่าเจ้าคือรู้อะนะว่าข้อยสิเอาเสื้อเอาแพรมาให้
มาเฮือนบุญเลยแม่มันน่ะ อ้าวกับบางเทื่อว่ามีผู้อันนั้นอันเอาให้เขาว่าเขาว่าได้
อืม
เออ
นี้น้ำแม่เพิ่น
เออเราบ่ได้ว่าแนวใดบ่
แล้วสิว่าจั่งใดก็ดีแล้วมีผู้ให้เพิ่นว่า
อ
อืมื
ม
ว่าน้ำแม่เพิ่น
อืมๆหือ
หยุด
เฮ็ดได้ไดบัดนี้เสื้อก็เสื้อมีอันสองชุดบาด มีแต่ปันคนละชุดบาด เจ้าก็สินุ่งได้บ่ลูกเสื้ออันแม่หญิงใด
เดี๋ยวกูไป
นุ่ง นุ่งได้เนาะเอ้าเว้านำไผบาด
เว้านำไผนี่
เด็กกับกับกับหมู่กับ
บ่เว้าเด้อเดี๋ยว
บ่เว้านำเพิ่นน่ะ
หมู่
เดี๋ยวทำคลิปนำแม่เดี๋ยวก่อนเด้อ
ติเพิ่นเว้านำผู้เจ้า
อืม
อืม
เอาเอาพังแม่แม่นวลเว้าก่อน
เงยหน้าขึ้นมาลูก
ได้ ได้เครื่องได้ของเมือแล้วแม่ถามว่าเอามาแต่ไสนี่สิสิสิตอบว่าแนวใด
มีนวลว่าเอาให้
เออ
อืม
งานวลงานวล
แม่นวลเอาให้
ย่านวล
ดิ
<laughs>
<laughs>
ย่านวลบ่ อ้าวบ่ได้มีลูกไผ่ได้บ่ได้มีอันลูกชายแล้วล่ะ
แม่นวลลูกแม่นวลแม่นวลเอาให้
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีแบบซี้เออ
เว้าผู้ใหญ่ใจดีซั้นเด้อ
เต้นแล้วกันเต้น
เออ
เพิ่นเห็นลูกมื้อนั้นว่าสิเด้อ
เนาะ
เออ
อืม
ก็อยากได้มือนานว่าสิ
เอาๆเบิ่งอันให้ให้เจ้าย่างไปเอาดูหาตะกร้า
มาเบิ่ง
ใช้
รถกับอันท้ายรถน่ะเด้อ
โอ้
ไปไปเอาไปน้องอันน่ะ
ขนม
ยางค่ะลูก
ขนมบ่ขนมกับเสือบ่
เออขนมกับเสื้อเด้อลูกเด้อ
อืม
เออ ยังเอามา เอามาเออ
ใช้อ้ายไปเอาน้ำ
เออเอา
น้ำนอกบ่ลูก
นี่เอาน้องแม่
ขนมขนมท้ายรถหามา
เอามาได้บ่เบิดบ่
บ่มีถุงซ้ำเนาะ
คือไปเอา
เอามาเบิดหั้นลูก
ไอไปเอา
เอามาบ่ได้เลย
เอาอ้ายไปเอา
เอาเดี๋ยวมิลลี่มิลลี่
อืมเออไปฟังหน่อยไปเอาอีกเออ
เออ บ่มีถุงยางเอาถุงยางนั้นมาใส่ให้เพิ่นบัดแลบัดเพิ่นมา
อืม อืมอืม
เบิ่งแม่เจ้าทงยางให้อ้าย
อือฮึ
โถ่
อ่ะเอาให้เอื้อยผู้ให้เอื้อยผู้
สิได้เบิ่งดูเสื้อน่ะเบิ่งดูลูก
พี่เอาใส่
แกะมึงดู
เบิ่งดูเสื้องามถูกใจอยู่บ่
แดงดู
แกะบ่ได้ซ้ำจักบาด
อืม
แม่
เออ
แต่ว่าใหญ่กว่าคนเยอะจังเนาะ
บ่พอดีอะ
เออลงอยู่แล้ว
แม่
โอ้ยโอ้ย
ใช้ลองซบมึงดู
คุณโตดิ
ก็ได้ดอกมากอยู่บ่
เอาออก
<laughs> บ่เว้าจั่งใดใส่โลด
เบิ่งเบิ่งปลดเดี๋ยวอย่าพาลงเดี๋ยวอย่าบ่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 เอาเอาไม้เอากันโอเคอ่ะซบลง
อืม
ลบโลดหนุ่งโลด
อ๋อเถอะ
มักบ่
พอดีเลย
นี่น่ะสุ
พอดีแล้วกับคนน่ะ
เอานี่
โอ้พอดีอยู่เนาะ
พอแรงมันจะจะไปกวกอันนั้นเนาะเกือกเป็นที่ดินเนาะเกือกอัน
บ่เกือกเด้อ
แต่เป๊ปซี่นอนนี่เต็มเบิดเลยดิสากสากเลย
ส่งเลย
ฮะ
ส่งเลย
ส่งเริงเบิ่งดูส่งน่ะฮื้อขึ้นเบิ่งดูหะเป็นแนวใดคือว่าเริงโอ้โกย
เอา ใช้มึงดู ปอ <laughs> มา
มาใกล้ๆแม่นวลเบิ่งดูสิเบิ่งคักๆหะมันหยังอะน่ะท้ายมันมีหยังอะน่ะอ้ายฮื้อขึ้นเสื้อน่ะลูก ฮื้อขึ้นเสื้อหะ บ่นี่ๆฮื้อฮื้อขึ้นเบิ่งดูส่งหะหัวส่งเจ้าน่ะ
เออเสื้อเจ้านี่ขึ้นเออ
อ่า
เป็นแนวใดน่ะโอ้ยมัดท้ายเอา
มันคือเลย
มันขี้เดิง
เออมันเลิงโอเค
<laughs> มันเดิงมันยานบ่ลูก
ใช้ส่งในโชว์มึงดูส่งนะ พอดีบ่ส่ง
สิพอดีอยู่
บ่ซบส่งครูวะนะลูกตัวนี้คือสิใหญ่
ไป อ้ายอ้าย
ไอ้
คนได้ตัวนี้
บ่ได้ซ้ำบัดนี้เนาะ
อืม
ไว้
บ่เอา
ตายลูกหลาค่อย
<laughs>
ให้สิให้น้อง
มื้อนั้นหันอ้ายบ่ได้มาบ่มื้อน่ะ
ข้อยบ่ได้รู้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าพี่น้องกันมานำกันแต่ข้อย้บ่รู้
โอ โอ้พอดีเลยนี่
อื ม
ใส่มันเบิ้งอ้ายนี่เบิ้ง
ป๊างามแท้
อ้ายขนุ่งได้สิเป็นหยังเลยลูก
บ่เสื้อมื้อนี้
สระซิลี่ก็เอาเอาตัวนี้
เดี๋ยว
ซั้นเอาซันนี่เอาตัวนี้ให้อ้ายซะลูกเด้อ
เออ ปะแต่อ้ายตัวน่ะหาตัวน่ะผู้ชายนุ่ง
ได้บ่
เออตอนนั้นคือ
ก็ได้
เราก็มัก
เออได้
ผู้ชาย
กว่าเรา
หนุ่มได้หนุ่ม
เออ
นะอัน
ตัวนี้งามนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เอาหนนา
เอออ่ะ เออ
ละ
พอดีเนาะเป๊ะเวอร์เลยนี่
นี่หนู
อืม
เฮ้ย
ถอดแขนก่อนเออ
อืม
ใส่ปะ
อืม
ใส่ไหม
ครับ
ไว้มันหน้าซะลูก เอาไว้บัดหน้าเด้อเป็นว่าบ่ฮู้ว่าชุมเจ้าเป็นพี่เป็นน้องกันเลย
อันแข้งบนหันเป็นน้ำอะไร
คิดว่ามีแต่น้องอันซินดี้เพิ่น
บ่แม่นว่าเตะได้เป็นน้ำกรรมพันธุ์
เออเอาให้
หยาดคือกัน
เออ
ให้อันน้องก่อนซะเด้อ
อัน ไหนลองมึงดูชุดนี่
พอดีแล้ว
อืม
โด
เอาทางหน้าทางหลังเลยลูกละ
แกเห็ดหยังเลยอันนี้กะโอ้ย
บัดหน้าเด้อลูกเด้อ โอ้ยหงอยเลยลาวนี่น่ะตาลอยเลยบัดนี้บ่ได้เสื้อผ้า
อ๋อเป๊ะเวอร์เลยน่ะ <laughs> ผิดหวังอย่างใหญ่
โอ้ย
อืม
เอาไว้โอกาสหน้าซะเด้อ
อืม พอดีแล้วนะอ่าใช้โชว์เบิ่งดูเสื้อ
ดีแล้วไม่อยากอีก
อืม
อยากใหญ่อยู่หน่อยหนึงกับพอดีแล้วค่ะ
อืมๆ พอดีแล้วล่ะไอ้เผื่อเจ้าใหญ่
อืม
น้อยหลายมันก็สิอันนั้น
อืมนุ่งได้แต่ปีเดียวแล้วหน่อย ทางหลังลูกนั่นน่ะเซียนเซียนเออ
ยังยังอันนั้น
เชียนๆป๊า
อ๋อ
เมื่ออ้างแม่แล้วนี่ตัวละสุดแสนปลายพุ่นแหล้วล่ะเอ้ยอันนี้
อืม
สุดละแสนห้า
แพงไปแล้วเสื้อเด็กน้อยอืม
นะลูกอ่ะ
ว้างามอีหลีนี่ เอาเข้าในเสื้อสีขาวจ้านะลูก
พับเข้าในแหลกเข้าในตัวน่ะ
อ้าตัวนี้ให้งามตัวนี้เนาะ
เอ่อถือกับคนเลยเนาะ
อืม
ป๊าดโตคือมางามแท
ตัวนี้ซุย้เอาตัวนี้ซุยจากนี่เอาตัวนี้ตัว
นี่ พูน อ่ะ
อ
หาตัวเออ
ื ม
เบิ่งถ่ายรูปเป็นได้ความรู้สึกเจ้าโลกได้เสื้อใหม่ หึ ดีใจบ่
ใจ
ดีใจโดย
เคยได้ชุดใหม่น้ำเพิ่นอยู่บ่นี่ฮะ
อันนี้หมอนี่ล่ะ
บ่เคย
ได้
ได้อยู่บ่
เอ้าผู้อ้ายบ่ได้
เออ
อ้ายได้
แต่เจ้าบ่ได้บ่ลูก
นอกไรบัวหมวก
เอา <laughs> เออเออเอาก็
บ่เอา มันใหญ่โพด
ดีมุกดีใจนำเด้อ มี
ผู้อ้ายเอาไว้โอกาสหน้าเด้อลูกเด้อ
อืมหน้าย้อย
อ่า หน้าจอยเด้อว่าสิได้
แม่ไปหาเรา
อ่าเด้อ
เอออ๋อ
ก็ขออ้ายเอออาจั่งใดอวยพรอวยชัยให้ทางยายพังไทยเป็นอยู่บ่ลูก
ขอมกขอบใจเพิ่นนะลูกว่ามึงดู
เอาอวยพรเพิ่นดู
ขอพูดขอใจเด้อ
ซื้อเสื้อให้
มาคนงาม
เออ
เด้อผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีลูกี
ใหญ่ได้ด
เออเอาว่าไปบัดนี้นะได้แนวมันดีบัดนี้
โดย
ซื้อเสื้อให้คอย
ให้อยู่ดีมีแฮงสนุกนมือขึ้น
ว้าวนะแม่
อ้าวอยากชื่อเสืองาม
โอ้ยแม่
อืมอยู่ขอให้ แม่ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮง
โดโอ้ยกินกิน
บ่เป็น
เอา
เอาเว้าลูกล่ะเว้าลูกบัดหน้าจะได้เสืองามแล้วเจ้า
เอาไม่ได้
เออ
ก็ได้
ไอ้ซี่ซี่ซี่ที่อยากกัน
เอาขอมกขอบใจหลายๆเด้อสาวว่าบัดนี้ลูก
กูก็อยู่
เอาว่าไปวะ
ขอบมุกขอบใจเด้อ
เด้อให้หั่งให้มี
ให้ไหนมีเด้อ
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
<laughs>
เอาเว้าลูกเว้า
<laughs>
งั้นอันนี้
เออ อ่า
อันนี้นี่นี่แม่เอาไว้อ่ะ มันมันกว่ามันมัน
อ้าวก็มีแต่ว่าให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทองมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
อืม ยังมีอยู่ได้นี่เอาไผสิอวยพรให้นี่เอา
อ้าว
อ่ะ
อืม
อ้าวไผไผอวยพรเป็นแม่นผู้นั้นได้บาดนี้อ้าวได้หยังอีกบาดนี้
ยังมีอยู่ได้นี่ อ้าว เอา
เสร็จ
เอาอวยพรเอาอวยพรมึงดูฮะไผอวยพรเป็นนะ
ให้เงินเด้บัดนี้ค่ะ
อวยพรขอบมุกขอบใจได้เฮ็ดได้
ให้ใบเดียวแหละเออใบเดียวนี่เด้อ
อืม
ขอบมุกขอบใจเด้อ
เอามาพา
อ่ะนกสะก่อน
ขอบมุกขอบใจ
พาพา
นะซิน
เด้อ
เอาเว้าดีๆเบิ่งกล้องก่อนเอาเว้าใหม่
ดี้
ขอบมุกขอบใจเด้อ
นั่น
ผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้ว่า
ใหญ่ใจดี
ที่ซอย
ที่ช่วย
อันนี้มกล้องลูกซอยหยังเอาบอกมึงดูเทไผเว้าเป็น
ช่วยเวียก
อ้าว
<laughs> ซอยซื้อเสื้อลูกซื้อนม
เออ
ให้ลูกหลานว่าซี้
ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อว่าสิ
ให้เจ้าอยู่มีมีแฮงเด้อ
เออ
อืมเอายังเว้าบ่ค่อยเป็นพ่อพี่น้องเอ้ย
อา
นกมาสะก่อน
เอาเฮ็ดได้ไดเอาเงินน่ะนบมือก่อนน่ะลูก
ใจ
อ่าบักหล้าเด้ลูก
ดู หยาเนาะ
อืมเออ
ให้อ้ายถือแหน่
เฮ็ด
ไอ้ชีเออนี่
ให้แม่เด้อเงินนี่เด้อ
เอาเมื่อบัดนี้ได้เงินแล้วเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เอาไปให้แม่
ไปแม่
เออ
โอ
ให้แม่ซื้อซื้อกิน
้
เออเจ้าบ่กินบ่ซะ
กิน
เออ <laughs> ให้แม่ซื้อเนาะ
กินนำกันนั่นแหละกับแม่เนาะ
นี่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 
เอ
เอ
ถุง
อเนาะ
อ
ให้ซื้ออาหารแล้วก็เอาขนมใส่
อืมอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
พับใบแม่เสือเจ้าน่ะลูก
ซื้ออาหารใส่นี่ลูก
โอ้โฮแพง
อันนี้เบิ้ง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 มีแม่ให้เขาเอื้อยเขาเอื้อย
นี่จะเอา ไอ้เอาไปเลยจะเอา
ของเจ้า นางงามงาม
อ
อื
ม
แม่
เอา
ื
บังก็
ม
ใจนำ
ใจลอยไปทางใหม่แล้วอ้ายก็เลย <laughs> พาน่ะน้องเมื่อก่อนเด้อ
เอาเมื่อให้แม่นี่
เมื่อเอาเสื้อขนมเงินให้แม่ก่อนจั่งมาดิ้นเด้ออ่าอาจั่งใดแม่นวลกับป้าเด้อบัดนี้เด้อเอาสบายดี
โดยแล้ววะ นบแล้วแม่
สบายดีนมมือขึ้น
สบายดีบักล่ะ
ซิลลี่ซิลลี่
สบายด
<laughs> ใจีลอยนะ
โอเค อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อทางน้องซินดี้เนาะกับอ้ายพี่น้องครั้งแรกสาวมุกดานะก็ได้ก่อนหน้านี้ทางสาวนวลเพิ่นมาเนาะพอดีผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็ซื้อเครื่องซื้อของมาให้เนาะแต่ว่าได้แต่ผู้น้องยังผู้อ้ายพี่น้องอะเนาะแม่ก็หากอายุยี่สิบปลายปีลูกห้าคนว่าซั่นพี่น้องญ้อนว่ากินยาคุมบ่ได้เนาะคุมบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยได้ลูกเต้าบักหลายๆเนาะก็เรือนชานเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อพี่น้องเนาะเห็นน้องเพิ่นมาเล่นในนี่ก็เลยถ่ายคลิปอยู่นี่เบิ่งน้องเพิ่นก็คือสิบ่มีปานใดดอกเนาะเบิ่งสภาพแล้วก็ทางเอื้อยออนเลาก็ว่าธรรมดาเนาะบ่ปานใดเลาว่าอ่ามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอมขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะมาให้กำลังแรงใจสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี